เคยเห็นไหมโกดังที่ไม่มีหัวน็อตโผล่มา รวมถึงจบทุกปัญหาสำหรับน้ำรั่วซึมจากรูน็อต วันนี้เราจะพูดถึงหลังคาเมทัลชีทลอนสแนปล็อค สำหรับโกดังยุคใหม่ที่ต้องเลือกใช้จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมพาเข้าไปดู โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันด้านในนะครับ ด้านในโกดัง โกดังที่เห็นเนี่ยเป็นโกดังขนาดเล็กนะครับ ก็ของเราตอนนี้ทีมงานเรากำลังมุงหลังคาเมทัลชีทตัวลอนสแนปล็อคที่เราจะพูดถึงกันในตอนช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็ถ้าใครอยากเห็นในส่วนของการยิงน็อตรูน็อตที่ซ่อนรูน็อตเราตามไปดูกันช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็ตอนนี้เราเข้าไปดูด้านในกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นมาเป็นโครงสร้างนะครับเราจะต้องใช้เสาตั้งเสายังไง เพื่อรับน้ำหนักที่กดลงมานะครับ สู่ตัวโกดังของเรานะครับ ก็เสาของเราที่ใช้ตั้งนะครับ เราใช้เป็นเสา หก นิ้ว ขนาดหกคูณหกนะครับ ก็ความหนาอยู่ที่ สามจุดสอง มิลนะครับความหนาที่ค่อนข้างจะรับได้และสำหรับโกดังขนาดเล็กของเรา จะมีวางจันทันทั้งหมด เจ็ด จุดนะครับ เจ็ด ท่อนนะครับ ก็ไล่ไป ขนาดความลึกของเราโกดังอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร จันทันมีทั้งหมด เจ็ด ตัวห่างกันโดยประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเสนะครับคานหลังคาถ้ามองตามนิ้วที่ผมชี้ไปนะครับโครงหลังคาก็จะมีคานหลังคา คานหลังคาเขาจะเรียกว่าอาเสนะครับอาเสเนี่ยเราใช้เป็นขนาดหกคูณสองนิ้วครับ ก็ความหนาเราก็อยู่ที่การเลือกใช้เลย เราก็พยายามเลือกใช้ให้มันหนาขึ้นมานิดนึงเพราะมันเป็นคานเปรียบเสมือนตัวคานบ้านนะครับ ก็ถ้าคานบ้านเราเลือกใช้ความหนาที่มันต่ำก็เกี่ยวกับเรื่องความแข็งแรงครับผม แล้วก็ในส่วนของจันทันนะครับ จันทันเราใช้เป็นสี่คูณสองนิ้วครับ จันทันที่ขึ้นมา ที่อยู่ด้านบนอาเสครับครับ แล้วก็อยู่ข้างบนจันทันอีกทีนึงเขาเรียกว่าแปรแปรหลังคาก็จะยิงกับแผ่นเมทัลชีทลอนสแนปล็อคเนี่ยครับที่เรากำลังจะพูดถึงกันเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนนี้นะครับ ก็ในส่วนของอการทา fin coat fin coat ของเราก็สีเขาก็มีให้เลือกหลายเฉดสีนะครับ ของเราเลือกเป็นสีดำเพราะว่าตัวผิวหลังคาเราเป็นสีดำใช่ไหมครับ ก็ตัว fin coat เนี่ยเราจะมาทาตรงช่วงเชิงชายชายหลังคาของแผ่น snap lock นะครับ เพื่อกันปัญหาน้ำที่จะซึมเข้าไปในตัว พี ยู โฟมเนี่ย พอมันเริ่มซึมไปแล้ว แล้วระยะเวลาผ่านไปหลาย ๆ ปีเนี่ยมันมีโอกาสที่โฟมด้านในมันจะชื้นแล้วมันเกิดเชื้อราด้านในได้นะครับแล้วก็ทาตั้งแต่ก่อนที่จะให้ทางทีมงานเขาขึ้นไปมุงผนังด้านบนนะครับ ช่างโบก็ ทาให้ทุกแผ่นนะช่างโบครับ